โอเค โอเค
โอเคครับ
นับเลขเป็นภาษาเกาหลีได้ในนี้นับได้ไหม
ไม่ว่าตอนนั้นที่มาเขานับเลขเป็นภาษาเกาหลีไม่ได้อะ
อ๋อมาร์คนับไม่ได้
ใช่ครับผมเขาก็เลยแบบโอ้ยมัน
เฮ้ยแบบเจ๋งว่ะ
มัน Amazing มากเลยวันนี้ใช่ครับ
เออเจอเจอมาร์คคนแรก
แล้วก็เจอพี่แจ็คสันโอ้ยไม่อยากจะพูดเลย <laughs> ก็
แจ็คสันเขาประหลาดเขาประหลาดหน่อยไหม
พูดได้พูดได้ใช่ครับคือเจอพี่แจ็คสันนะครับผมตอนนั้นที่ห้องพักมีถึงชั้นสองครับผมอยู่ชั้นบนครับผมวีเดินเข้ามา
ครับ
สวัสดีเด็กใหม่ผมก็อ๋อเอ้ยเด็กใหม่นี่หว่าอะไรอย่างงี้ พี่สันบอก พี่พี่สันบอกอาบน้ำกัน แล้วแล้วนั่นคือสาเหตุที่ทำทำให้พี่แจ็คสันอาบน้ำเย็นแล้วก็ไม่สบายครับผมเคยอ่านกันในทวีตไหมครับ
อ๋อคือเจอหน้าปุ๊บไปอาบน้ำกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
แล้วก็อาบน้ำเย็นแล้วก็ไม่สบาย
ใช่ครับคือตอนนั้นพี่สันผมมาถามเขาอีกแล้วว่าทำไมตอนนั้นถามว่าอาบน้ำกันเขาบอกว่าคือเข้ามาครั้งแรกเขาอยากสนิทกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ ก็เลยชวนอาบน้ำ
ไม่แต่ว่าที่ที่เกาหลีมันมีเหมือนกับเป็นโรงอาบน้ำพร้อมกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขานึกว่าถ้าเกิดแบบอาบน้ำด้วยกันมันจะสนิทกันอะไรประมาณนี้
คือเข้าไปมันจะได้เปิดเผยไง
ใช่โอ้โห
พอเปิดเผยปุ๊บมันจะได้แบบอ๋อโอเค
อ๋อ
สนิทกัน
โอเคสนิทกันนะครับ
โอเค ไปแบบอาบน้ำกัน
ครับ
อยากสนิทกับใครชวนอาบน้ำสิเอออ่ะ
นั่น
อ่ะ เธอ
งั้นพี่แปลงร่างเป็นโคโค่แทนครับผมอาบให้
นี่ นี่เขาเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมเกาหลีนะเธอ เราเป็นผู้หญิงนะเธอ เธอไปชวนผู้ชายอาบน้ำมันไม่ดีนะเธอ นะ
เออ
อ่ะคำถามสุดท้าย
ครับ
นะฮะคำถามสุดท้าย
โอ้ไม่รู้ถามอันนี้ได้ ไอ้นะ
อะไรนะ อ๋อมองอีกฝั่งบ้างคือพวกนี้เขาเขียนอีกฝั่งเป็นคนแปลเองปะเขาแปลเองด้วย
ไอ้คนนี้ ตรงกลางเนาะ
เออเออเออ
อะไรนะ ของ ไม่ครับตอนนี้คือจะให้เจ้าของตัวเองซื้อ โอเค สักอันหนึ่งอันหนึ่งเอาอะไรดี
แบมแบมทำเสียงปิกาจูอีกได้เปล่า
โอ้
คืออะไรอ่ะ
ปิกาจูแต่ผมเคยทำเสร็จปิกาจูด้วยเหรอ
ไม่รู้คุณเคยทำปะ
ผมเคยทำไม่เคยเคย
เออเออ
เอาจริงเหรอ
เออ นะฮะ
อันนี้เดี๋ยวทำให้เป็นพิเศษเดี๋ยวเอาข้ออื่นก่อนครับผมอ่าก็
เอาทำให้เป็นพิเศษทำให้เป็นพิเศษ นะฮะ
อ่าโอเคอันนี้แล้วกันนะครับ
อ่า
เราอยากทำกิจกรรมอะไรกับแฟนๆมากที่สุด
เออ
พี่โบโอ้ยพูดชื่อด้วย
พี่โบคือคนไหนครับ
อ๋ออยู่นู่นนะครับผมก็
อ๋อพี่โบ ไม่ต้องเขินเขาแค่เรียกชื่อ
อยากทำอะไรมากที่สุดเหรอครับ
ครับ
อืม อยากไป อยากไปทำแฟนมิทติ้ง ตรงภูเก็ตมั้งครับ
โอ้
อ๋อ
โหดีนะ
คือบนทะเลอะไรประมาณนี้ครับผม
เออดีดี
ใส่ใส่ชุดว่ายน้ำเลยมา แน่นอนผมไม่ถอดแน่นอน
พี่ว่าแบมแบมก็ต้อง
อาจจะประมาณนั้นนะครับผม
แบมแบมก็ต้องคัดคนไปด้วยนะเกิดแบมแบมจะให้ใส่ชุดว่ายน้ำเออจุดนี้พี่ก็ขอเออ
ยังไม่ได้จับ
อ่ะ
โอ้เดี๋ยวทำอะไรจับฉลาก
สามผู้โชคดี